มาครับคุณผู้ชม Jazz จี เค ปี สองพันยี่สิบ คันนี้เดิมทั้งคันนะครับ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำมือเดียวครับคันนี้ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่จะเลิกผลิต ใครสนใจกำลังหาอยู่คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ภายในพวงมาลัย multifunction จอ touch screen ขนาด เจ็ด นิ้ว แอร์ Auto ครับ เบาะหนังสีดำใครสนใจอยู่ตามไปดูต่อให้จบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมลิฟเป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์มือสอง พาทุกท่านนะครับมาชม Honda Jazz จี เค คันนี้ปี สองพันยี่สิบ ตัว V Plus ครับคุณผู้ชม ปี สองพันยี่สิบ สีเทาดำคันนี้ สภาพเดิมๆนะครับ มีจัดทรงแค่เปลี่ยนล้อแม็กเท่านั้น รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ เดี๋ยวเรามาดูสภาพรถภายนอกภายในกันนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คผมให้ดูแบบละเอียดทุกจุดนะครับ แก้มหน้าแก้มหลังนะครับ ฝากระโปรงฝาฝากระโปรงหน้า ฝากระโปรงหลังไม่เคยถอดน็อตไม่เคยขยับ ใครกำลังหาอยู่คันนี้นะครับ ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สำหรับคันนี้ครับปี สองพันยี่สิบ รถเพิ่งได้เข้ามานะครับ เลขไมล์ แปดหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับ แค่ แปดหมื่น กว่าโล ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน นะครับสำหรับเครดิตดีคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ออกรถศูนย์บาท ผ่อนเดือนละ เก้าพัน นะครับ ขอแค่คนมีรายได้เดือนละ หมื่น หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทขึ้นไปนะครับ สามารถจัดคนเดียวจบได้เลย ไม่มีภาระติดพันใดๆนะครับ ไม่มีติดล่าช้าติดเครดิตบูโร คนเดียวได้ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ประวัติดีเครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์ดอกเบี้ยพิเศษผ่อนประมาณเดือนละ เก้าพัน บาท มาดูสภาพตัวรถกันนะครับ ผมเริ่มจากด้านหน้า กระจังด้านหน้านะครับ ใส่เป็น โลโก้ Honda ตัว S สีแดงแบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว ไฟหน้าเป็นแบบ Multi Reflector หลอดฮาโลเจน ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับ จะเป็น Daytime Running Light นะตัวเนี้ยเป็นแบบหลอด แอล อี ดี แบบนี้นะครับ กระจังหน้านะสีเทา คาดด้วยโครเมียมสีเงาเงาแบบนี้นะครับ เป็นโครเมียมเงาคาดล่างคาดบนแล้วก็สีดำเงาแบบนี้นะฮะสีดำ piano black ตรงกลาง สภาพสวยๆแบบนี้ ฝากระโปรงหน้ารอยบุบรอยลักยิ้มรอยสะเก็ดหินเนี่ยไม่มีนะครับคันนี้สภาพสวยๆผมคัดมาให้แล้วอีกหนึ่งคัน ดูร่องไฟนะครับ นี่ฮะ ร่องชิดแบบนี้ นะครับ ระยะห่างปกติ แก้มนะครับ ด้านขวากับกันชนด้านหน้านะครับ แนบชิดสนิทกันแบบนี้นะครับ ไม่แง้มไม่อ้า ตัวล้อแม็กนะครับ อันนี้เจ้าของเก่าจัดแม็กมาให้แล้วนะครับ เป็นสีชาแบบนี้ ขนาดขอบ สิบห้า นะครับ เป็นแม็กแต่งจัดทรงเข้ากับบอดี้รถพอดี นะครับ เหลี่ยมสันคมด้านข้างตัวรถ ชัดเจนนะครับ บางเดิมทั้งคัน ผมเคาะให้ดูได้แบบนี้เลยนะครับ ประตูหน้าประตูหลังไม่มีสีโป๊ครับ ตัวเนื้อเหล็กบางๆเดิมๆนะแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ น่าใช้คันนี้ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า V Plus ตัว V Plus นะครับคันนี้ Honda Jazz จี เค โฉมสุดท้ายแล้วก่อนจะเลิกผลิต มาดูด้านท้ายของตัวรถครับ ฝาประตูท้ายเดี๋ยวผมเปิดให้ดูดูหัวน็อตกันเลยนะครับ ว่าไม่มีขยับไม่มีรอยขันไข ตัวท่อไอเสียนะครับมีปลายมาให้แบบนี้เสียงนุ่มๆนะครับไม่ดังมากกำลังดี นะฮะลองมาสตาร์ทฟังเสียงเดี๋ยวผมให้ลองฟังเสียงดูนะครับ เนี่ยสีเงาเดิมทั้งคันเส้นไล่ฝ้ามีให้ครบทุกเส้นไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับไฟเบรกดวงที่สามติดปกติ นะครับกระจกแท้เดิม Honda นะฮะไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยน เดิมๆติดรถเลยนะครับกระจกแท้ๆแบบนี้ อ่ะดูพื้นที่ด้านหลังกันนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระมีถาดมาให้แล้วนะครับเป็นถาดยางแบบนี้ ล้ออะไหล่นะครับด้านล่างแม่แรงชุดถอดล้อมีมาให้ครบเรียบร้อย นะครับตัวล้ออะไหล่เนี่ยจะอยู่ข้างล่างอีกทีหนึ่ง นี่ครับ ล้ออะไหล่ติดรถมีมาให้ดูโครงสร้างตัวรถนะครับ ซีลทางมะพร้าวสภาพเดิมๆ จากโรงงานแบบนี้นะครับท้ายเนี่ยรับประกันไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับตัวรถทั้งคันนะครับบอดี้บางๆเดิมๆลองดูหัวน็อตนะครับ นี่หัวน็อตไม่เคยมีถอดนะครับสำหรับตัวค้ำโช้ค หัวน็อตฝากระโปรงหลังนะครับ เหลี่ยมน็อตคมๆไม่มีรอยขันไขนะครับสปอตเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบครับ นี่ครับคุณผู้ชม หัวน็อตซ้ายขวาสวยๆแบบนี้นะครับรอยขันรอยไขไม่มี รอยคีบ robot จากโรงงานนะครับทิ้งร่องรอยสปอตเม็ดอาร์คไว้แบบนี้นะครับ เนี่ยเกิดจากอะไรนะครับเกิดจากการ robot โรงงานนะครับเขาจะคีบตัวรถทั้งคันเนี่ยเอาไปจุ่มสี พอจุ่มจุ่มสีเสร็จแล้วปล่อยรถออกมาเนี่ยมันจะทิ้งรอยอาร์คแบบนี้นะครับทิ้งรอยคีบแบบนี้ไว้ นะถ้าไม่มีตรงนี้ สันนิษฐานได้นะครับรถอาจจะมีชนมาแล้วมีทำสีมาแล้ว ไฟหลังนะครับของแท้เดิมๆนะครับ Honda จะเลือกใช้ยี่ห้อ Stanley สำหรับในรุ่น Honda Jazz นะครับ จะเลือกเป็น Stanley ติดรถมาแบบนี้นะตัวไฟท้ายรอยแตกรอยร้าวไม่มีนะครับแบบนี้ เหมือนกันทั้งสองข้างนะครับเดี๋ยวจะให้ดูกันเลยนะ Stanley เหมือนกัน แตกร้าวเนี่ยไม่มีโคมไฟใสๆสวยๆ นะ อ่ะมาดูด้านข้างฝั่งซ้ายของตัวรถกันบ้าง ดูมุม สี่สิบห้า องศาตรงนี้นะครับเพื่อเห็นเหลี่ยมชัด นะฮะเหลี่ยมคมของตัวรถ ต้องเห็นขึ้นชัดเจนแบบนี้ นะครับบางเดิมทั้งคัน ฝากระโปรงผมเคาะให้ดูได้เลย นะครับ ส่วนภายในห้องโดยสาร คันนี้เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดง แล้วสภาพเบาะนะครับไม่มีช้ำ ดูตั้งแต่หัวเบาะนะครับพนักพิงแล้วก็พื้นเบาะตรงนี้ ฟองน้ำแน่นๆหนังสวยๆนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะเบาะนุ่มนะครับแล้วก็หุ้มหนังสวยๆมาให้แบบนี้ ครีบแอร์ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ สภาพสวยดีจอทัชสกรีนขนาดเจ็ดนิ้วนะครับมีกล้องมองหลังให้แล้วเรียบร้อยสำหรับ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า V Plus คันนี้นะครับปุ่มกด Push Start มีมาให้ตรงนี้พวงมาลัย Multi Function ควบคุมเครื่องเสียงปุ่มรับสายวางสายอยู่ตรงนี้ครับมีมาให้เรียบร้อย ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับคันนี้ แปดหมื่น โลดูสภาพคอนโซลด้านหน้า ริ้วรอยรอยถลอกไม่มีสวยกริบครับคุณผู้ชม แอร์แบ็กหนึ่งใบอยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับ คนนั่งฝั่งซ้ายด้านหน้านะครับ คลิปแอร์รอยแตกรอยหักไม่มีนะ กรอบแอร์รอยถลอกลอกล่อน ไม่มีครับสภาพสวยๆแผงประตูด้านในฝั่งซ้าย ไม่มีรอยลอกรอยถลอกนะครับ สภาพสวยแบบนี้ตรงนี้เป็น soft touch นะครับหุ้มหนัง ใครหาอยู่ Honda Jazz นะครับคันนี้ลองเข้ามาดู นะสภาพสวยๆแบบนี้ ไฟ Ambient Light สีฟ้าๆด้านล่างมีมาให้เรียบร้อยครับ แบบนี้นะ ที่วางแก้วสองใบตรงนี้ที่เก็บของเล็กๆน้อยๆตรงนี้ มีมาให้เรียบร้อยสำหรับ Honda Jazz เกียร์ออโต้ครับคันนี้เป็นแบบ ซี วี ที เจ็ด สปีด ลองดูพื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ความกว้างความใหญ่ Honda Jazz นะครับ นั่งหลังสามคนเนี่ยสบายๆ ตัวเบาะนะครับโอบรับกับสรีระของคนนั่งอย่างดี นะแบบนี้เลยนะ ภายในนะครับจะเป็นสีดำ ส่วนท่อนบนนะครับครึ่งบนเนี่ยจะเป็นสีเบจ ฝ้าเพดานให้เห็นชัดๆครับสะอาดสะอ้านรอยยันรอยเจิมรอยขีดเขียนไม่มีครับ เดี๋ยวผมจะพาไปลองสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ดูวัดรอบนะการเดินเครื่องยนต์ รอบเดินเบาเรียบๆนิ่งๆ นี่เลยครับ หน้าจอเรือนไมล์ เป็นสามช่องแบบนี้ สตาร์ทเครื่องยนต์ขึ้นมาแล้วนะครับ ลองดูด้านขวาก่อนนะครับตรงนี้ แปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ กิโล นี่คือไมล์แท้ไมล์เดิม สำหรับรถห้าปี รถห้าปีนะครับวิ่ง แปดหมื่น โลเฉลี่ยปีหนึ่งเนี่ยไม่ถึง สองหมื่น โล ก็ถือว่าใช้งานไม่ได้เยอะมาก นะครับไม่ได้เยอะมากเลย ตัวแสดงผลตรงนี้นะครับสำหรับหน้าจอกลมๆฝั่งขวาก็จะมี trip A trip B range นะครับ range ก็คือบ่งบอกระยะทาง ที่รถคันนี้จะวิ่งได้สำหรับน้ำมันที่เหลืออยู่ในถัง นะครับ ก็คือตอนนี้วิ่งได้อีก ยี่สิบหก กิโลน้ำมันก็จะหมด Average นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย สิบจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้รถจอดอยู่ในลาน ไม่ได้เดินทางไปไหนนะครับ สตาร์ทเครื่องอุ่นเครื่องอยู่กับที่ อัตราสิ้นเปลืองก็อาจจะเยอะนิดหนึ่ง สิบจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อันนี้ก็ตั้งเวลา แล้วก็มีแสดงอุณหภูมิภายนอก สามสิบแปด องศาตรงนี้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของโหมด Econ Honda ก็จะมีมาให้แบบนี้นะครับ เป็นปุ่มกดตรงนี้นะครับสำหรับเปิดโหมด Econ เพื่อความประหยัดน้ำมันหรือปิดนะครับ เพื่อวิ่งในโหมดปกติ ด้านหน้าช่องแอร์ตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วสำหรับคนขับนะครับ ค่อนข้างแข็งแรงเลย เวลาไม่ใช้ก็พับเก็บเข้าไปแบบนี้ แล้ว traction control เนี่ยมีมาให้แล้วนะครับ กดไปเนี่ยจะเป็นปิดนะ ไม่ใช่เปิดนะครับ ถ้าเรากดไปเนี่ย กดค้างไว้เนี่ยจะเป็นปิด แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นให้แบบนี้นะครับ เป็นรูปรถไถล แล้วก็มีคำว่า off O F F แบบนี้ครับ นี่คือว่าระบบ traction control ปิดอยู่นะ ก็คือระบบป้องกันการลื่นไถล ป้องกันล้อหมุนฟรีนะฮะ อ่ะ ตัวแอร์ตรงนี้จะเป็นจอทัชสกรีนนะครับ ปรับเป็นออโต้ได้นะ อุณหภูมิปรับได้ ต่ำสุด สิบเจ็ด สิบแปด องศานะครับหาสิบแปด องศา อ่ะ ผมปรับสัก ยี่สิบแปด พอละ เพราะว่าค่อนข้างจะเย็น ค่อนข้างจะเย็นมาก ตรงนี้ก็จะเป็นจอทัชสกรีนนะครับ นี่สามารถแตะสัมผัสได้ โหมดต่างๆนะครับ Audio รับสายวางสาย เสียบ ยู เอส บี ได้ บลูทูธมีให้ สามารถเชื่อมต่อได้เลย แล้วก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ Apple CarPlay แบบเสียบสายได้ ตรงนี้ก็เป็นช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ภายนอกนะครับ ขึ้นหน้าจอตรงนี้ได้ มี เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้ Power Outlet ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ มีมาให้หนึ่งช่อง อ่ะ Honda Jazz นะครับ ตัวนี้ จี เค ปี สองพันยี่สิบ ครับ เราขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนไม่ถึง เก้าพัน หรอกนะครับ เงินเดือน อ่า สัก หมื่นแปดพัน เนี่ยซื้อได้นะฮะ เงินเดือน หมื่นแปดพัน ซื้อได้เลยนะครับ เผื่อๆไว้นิดนึงก็คือประมาณ หมื่นเก้าพัน เดี๋ยวลองไปดูภายในห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ ไปรับชมตัวเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์ Honda Jazz นะครับ จะเป็นรหัส แอล สิบห้า หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี โดยประมาณนะครับ ให้กำลังแรงม้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้า จะเป็นวาล์วแปรผันนะครับ ระบบ ไอ วี เทค แปรผันทั้งฝั่ง ไอ ดี และ ไอ เสีย สิบหก วาล์วนะครับ สำหรับตัวนี้ ประหยัดน้ำมันได้ประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรครับ สำหรับวิ่งเดินทางไกลๆ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรได้ ไหนๆเราเปิดเครื่องแล้วนะครับ ลองฟังเสียงนิดนึง ตอนนี้เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่ นะครับผมสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่แล้วก็เปิดแอร์อยู่นะครับลองฟังเสียงดูนะ เมื่อฟังเสียงแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าเครื่องยนต์เนี่ยเดินเรียบเดินนิ่ง ไม่มีสวิง นะครับรอบเครื่องไม่แกว่ง นะ อ่ะเรามาลองดูฝากระโปรงกันนะครับเนี่ยฝาแท้ฝาเดิมน็อตไม่มีขยับ ลองดูที่หัวน็อตนะครับเหลี่ยมๆคมๆแบบนี้ นะครับ ฝากระโปรงแท้เดิมเป็นยังไงนะครับสติกเกอร์มอกติดมาจากโรงงานถามว่าย้ายได้ไหม สติกเกอร์นี้เอาจากที่อื่นมาติดได้ไหมติดได้นะครับแต่มันต้องใช้กาวติดแล้วมันจะไม่แน่นสนิทแบบนี้ นะจับดูรู้สติกเกอร์กันรอยเป็นแผ่นใสๆแบบนี้นะครับ ถ้าเบิก part ใหม่เบิกอะไรใหม่ ตัวเนี้ยจะไม่มีมาให้นะครับทั้งสองฝั่งเลยทั้งซ้ายทั้งขวา แผ่นเพจเดิมๆนะครับติดมาจากโรงงาน นะสภาพอายุเนี่ยการใช้งานมันจะต้องมีร่องรอยนะครับตามอายุของมัน แล้วก็ตัวตรงนี้นะครับตัวล็อก ถ้าตรงนี้ไม่มีรอยเลยนะครับสภาพสีสวยๆ อันนี้อาจจะไม่ใช่ของเดิมที่ติดมากับรถ นะของแท้ของเดิมรอยตรงนี้ต้องมีแน่นอนนะครับ ซีลยางตรงนี้ สภาพเดิมๆเล็บจิกเท่า ความนิ่มความแข็งเนี่ย มันต้องเท่ากันกับ ตัวประตูบานหลังนะครับเพราะรถอายุเท่ากันใช้งานมาเท่ากัน นะครับถ้าตรงนี้นิ่มเกินไปหรือแข็งเกินไป นะนิ่มเกินไปเนี่ยอาจจะเป็นการเบิกฝากระโปรงใหม่ หรือว่าแข็งเกินไปนะครับอาจจะเกิดจากการที่ทำสีทับ นะ อ่ะตัวแก้มซ้ายแก้มขวาตัวนี้นะครับสปอตเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมหัวน็อตไม่มีรอยขันไขนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาไม่เคยถอดคานหน้าเดิมๆครับไม่มีชนหนักไม่มีกระแทกด้านหน้ามาแน่นอนนะครับแก้มซ้าย นะฮะหัวโนหัวน็อต สภาพสวยเดิมๆนะ Honda Jazz คันนี้นะครับปี สองพันยี่สิบ ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้บอกแล้วผมคัดมาให้รถสวยๆนะครับ เลขไมล์ แปดหมื่น กว่าโล นะกับรถราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเป็นตัว V Plus โฉมสุดท้ายแล้วก่อนที่จะเลิกผลิต ใครสนใจนะครับหารถแฮชแบ็กห้าประตูอเนกประสงค์ใช้งานแบบนี้เบาะหลังพับราบเป็นพื้นที่เก็บของขนาดใหญ่ นะ Jazz จี เค ครับปี ยี่สิบ ไมล์ แปดหมื่น ตั้งขาย สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทสนใจคันนี้ติดต่อมานะครับเบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด สี่ แปด หก ผมลีฟเป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์มือสอง นะครับสนใจติดต่อหาผมโดยตรงได้เลยจะซื้อสดหรือจะจัดไฟแนนซ์สามารถโทรมาปรึกษากันได้ครับชอบการรีวิวแบบนี้นะครับฝากกดติดตามช่องลีฟรถเก๋งมือสอง นะครับ กด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมเองนะครับ อ่ะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ